สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo ช่องของเราพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของกล้องครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของเราเป็นครั้งแรกผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับเพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปการเรียนรู้การถ่ายภาพออกมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้การถ่ายภาพโดยใช้ร่มนะครับในการถ่ายภาพในสตูดิโอซึ่งมันจะมีหลักการแล้วก็มีวิธีคิดรวมไปถึงวิธีปฏิบัติยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้กันในคลิปนี้ครับติดตามกันนะครับจริงๆแล้วการถ่ายภาพในสตูดิโอเนี่ยเราจะมีแหล่งกำเนิดแสงเป็นไฟ strobe นะครับซึ่งก็คือไฟแฟลชที่เราใช้กันอยู่แต่การที่เราจะเอาไฟแฟลชไปยิงตรงๆเข้าไปที่ตัวแบบเนี่ยมันก็จะทำให้แสงเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแล้วก็กระด้างนะครับการที่แสงแข็งหรือกระด้างนี่ก็คือการที่แสงไปกระทบที่ตัวแบบแล้วเงาของตัวแบบนะครับมันจะมีความคมเขาเรียกว่าไม่นุ่มไม่เบลอครับขอบของเงามันจะชัดเกินไปและในขณะเดียวกันแสงที่แข็งเนี่ยมันจะไปขุดเอา texture ที่เราไม่ต้องการเช่นพวกรูขุมขนสิวฝ้าเนี่ยให้ชัดเจนขึ้นมาดังนั้นเราจะต้องมีการ modify แสงเพื่อที่ให้แสงมันนุ่มลงก็คือทำให้เงาเนี่ยมันเบลอและมีการไล่ระดับจากส่วนที่เข้มที่สุดแล้วก็ค่อยๆจางลงจางลงจางลงไปเรื่อยๆหรือถ้าเทียบกับแสงพระอาทิตย์ก็คือถ้าแสงแข็งก็หมายถึงแสงตอนเที่ยงๆครับถ้าแสงนุ่มก็หมายถึงแสงตอนช่วงบ่ายๆนะครับมันจะถ่ายรูปได้สวยกว่าแล้วก็เวลาแสงมันนุ่มลงเนี่ยผิวเราก็จะมี skin ที่ค่อนข้างจะสวยกว่าดังนั้นการถ่ายภาพจึงจำเป็นจะต้องมีการ modify แสงซึ่งจริงๆแล้วในอุปกรณ์ modify แสงเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับใน Studio หนึ่งช่างภาพเนี่ยเขาจะสะสมอุปกรณ์พวกนี้เอาไว้เยอะเลยเพื่อที่จะเอาไปใช้ในต่างหน้าที่กันต่างลักษณะว่าเขามีการดีไซน์แสงในการถ่ายภาพซีนนั้นๆยังไงเขาก็จะเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนเอามาใช้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันจะให้ character แสงที่ไม่เหมือนกันซึ่งอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่ช่างภาพจะสะสมเอาไว้ก็จะเป็นพวก Beauty Dish นะครับ Parabolic Softbox และหนึ่งในนั้นก็คือร่มครับช่างภาพใน Studio เนี่ยจะมีร่มติดไว้เสมอวันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาวิเคราะห์มาทำความเข้าใจกับการใช้ร่มในการถ่ายภาพใน Studio กันครับ แต่ก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้นะครับเราจะต้องมาแยกประเภทร่มที่ใช้ในการถ่ายภาพใน Studio ออกก่อนซึ่งมันจะเห็นชัดๆอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับนั่นก็คือร่มทะลุกับร่มสะท้อนซึ่งร่มทะลุก็คือร่มที่เป็นสีขาวๆนะครับเวลาถ่ายภาพเนี่ยเขาจะเอาไฟไปใส่ด้านหลังแล้วก็ยิงผ่านออกมาเลยแต่ถ้าเป็นร่มสะท้อนเนี่ยเขาจะติดไฟแบบกลับข้างแล้วก็ยิงไฟไปกระแทกกับ ตัวร่มร่มสะท้อนเนี่ยข้างในมันจะเป็นสีบรอนซ์หรือไม่ก็สีขาวแต่ข้างหลังตัวร่มเนี่ยมันจะเป็นสีดำคือแสงมันจะไม่ผ่านได้ครับดังนั้นเวลายิงแฟลชเนี่ยเขาก็จะกลับหัวแฟลชกลับข้างนะครับเพื่อให้แสงเนี่ยไปกระแทกที่ตัวร่มก่อนแล้วค่อย ฉายกลับออกมาที่ตัวแบบ ดังนั้นร่ม2อย่างนี้จะทำงานไม่เหมือนกัน โดยแสงที่เราได้จากร่มทั้ง2อย่างนี้ก็แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ โดยร่มทะลุเนี่ยมันจะให้แสงที่ค่อนข้างจะกระจายครับ ตัวผมเองโดยส่วนตัวผมนะ โดยทัศนคติผมเนี่ย ผมจะไม่ค่อยชอบใช้ร่มทะลุในสตูดิโอเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีการกระเจิงของแสงมาก แล้วแสงที่ออกจากร่มทะลุเนี่ยมันจะไปกระแทกกับผนังของห้องที่เราทำสตูดิโอแล้วย้อนกลับมา บางทีมันก็เอาสีของผ้าม่าน สีของผนังห้องกลับเข้ามาด้วยนะฮะมันทำให้เราทำงานลำบาก วัดแสงลำบากในการถ่ายภาพ แต่ร่มอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือร่มสะท้อนเนี่ยมันกลับทำงานไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าตัวร่มสะท้อนเนี่ยแสงที่ออกมาจากตัวร่มเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ softbox ครับ มันก็คือมันพอมันไปกระแทกเสร็จปุ๊บแล้วมันกลับออกมาจากตัวร่มเนี่ยทิศทางของมันจะคุมได้ มันจะไม่มีการกระเจิง ดังนั้นตัวผมเองเนี่ยโดยวิธีคิดของผมแล้วก็วิธีทำงานของผมเนี่ยผมจะใช้ร่มสะท้อนนะครับ ถ้าผมจำเป็นจะต้องใช้ร่มในการถ่ายภาพในสตูดิโอผมจะใช้ร่มสะท้อนเป็นหลักเลย ดังนั้นในคลิปนี้การที่ผมจะพูดถึงการใช้ร่มในการถ่ายภาพในสตูดิโอผมจะหมายถึงร่มสะท้อนเท่านั้นนะครับ ตลอดทั้งคลิปเลย ทีนี้เรามาพูดถึงคุณภาพของแสงที่เราได้จากการใช้ร่มในการถ่ายภาพในสตูดิโอเนี่ย ถ้าเราจะเอาคุณภาพของแสงที่ได้จากร่มเนี่ยไปเทียบเคียงกับ softbox parabolic หรือ beauty dish เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า แสงที่เราได้จากร่มเนี่ยคุณภาพแสงมันจะสู้อุปกรณ์พวกนั้นไม่ได้นะครับ อย่างเช่น parabolic เองเนี่ยคลื่นของมันที่ออกมาเนี่ยคลื่นของแสงมันจะเป็นคลื่นขนานคลื่นขนานก็คือคลื่นที่เป็นแสงชนิดเดียวกันกับแสงพระอาทิตย์นะครับเพราะแสงพระอาทิตย์ก็เป็นแสงขนาน และแสงพระอาทิตย์ก็เป็นแสงที่คุณภาพดีที่สุดในการถ่ายภาพ ดังนั้นอุปกรณ์ parabolic ที่มันให้แสงขนานเนี่ยมันก็จะให้คุณภาพที่เวลาแสงมันไปตกที่ตัวแบบ มันก็จะให้แสงที่สะอาดกว่า รองลงมาก็จะเป็นพวกกลุ่ม softbox ครับ ตัว softbox เนี่ยมันก็จะมีการหักเหบ้างนิดหน่อย แสงอาจจะไม่ถึงกับขนานเหมือนกับพวก parabolic แต่ว่าคุณภาพแสงก็ยังใกล้เคียงแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของแสงที่ได้จากร่มเนี่ยมันจะเป็นแสงที่มีลักษณะเป็นคลื่น spin ครับ มันมีการหมุนวน ดังนั้นมันจะทำให้คุณภาพแสงเนี่ยความสะอาดของแสงเวลาไปตกที่ตัวแบบเนี่ยมันก็จะสู้แบบ softbox แล้วก็พวก parabolic ไม่ได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพของแสงที่ได้จากร่มเนี่ยก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับหน้างานที่เราจะใช้ ทีนี้เรามาดูข้อดีข้อด้อยของการใช้ร่มในการถ่ายภาพในสตูดิโอนะครับ อันดับแรกเราไปดูข้อดีของมันก่อน อย่างแรกเลยคือราคามันถูกครับ การใช้ร่มในการถ่ายภาพในสตูดิโอเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ฝึกหัด เพราะว่าคนที่เริ่มถ่ายใหม่ๆเนี่ยเวลาเราจะฝึก เราจะมารอเพื่อที่จะสร้างสตูดิโอขึ้นมาแล้วก็ค่อยมาฝึกเนี่ยมันใช้เงินเยอะครับในการสร้างสตูดิโอถึงแม้สมัยนี้ cost มันจะถูกลงกว่าสมัยก่อนนะครับ แต่ก็ยังใช้เงินหลักหมื่นอยู่ดี แต่ว่าคนที่ฝึกหัดเนี่ยครับสามารถที่จะเลือกเอาร่มนะครับมาประกบกับพวก อาจจะเป็นแฟลชหัวค้อนนี้ก็ได้ หรือไม่ก็เป็นไฟ strobe ขนาดเล็กๆ ราคาถูกๆนะครับเอามาฝึกกันได้ก่อนทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้หลักการจัดไฟว่าจะวางตำแหน่งตรงไหน จะใช้กำลังเท่าไหร่ แสงยังไงคือพอดี character ของแสงเป็นยังไงแสงนุ่มแสงแข็งเป็นยังไงเนี่ยมันเอามาฝึกก่อนได้ครับเราจะมารอให้เรามีงบประมาณเยอะๆแล้วค่อยมาฝึกกันเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้เราไม่สามารถแข่งขันในตลาดของการเป็นช่างภาพอาชีพได้ หรือบางครั้งนะครับบางคนอาจจะต้องมีการลงทุนในการทำ Studio แต่ก็ไม่อยากจะลงทุนเยอะการใช้ร่มเนี่ยมันก็เป็นการประหยัดต้นทุนได้มากๆอย่างหนึ่งเหมือนกัน ข้อดีข้อถัดมาซึ่งเป็นข้อดีที่ตัวผมเองให้ความสำคัญมากๆก็คือเรื่องของน้ำหนักครับเพราะว่าร่มเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นอุปกรณ์ modify แสงที่เบาที่สุดครับเพราะว่าโครงสร้างของมันเนี่ย ไม่ค่อยจะซับซ้อนครับมันก็เหมือนกับร่มที่เราเอาไปกางกันฝนเลยโครงสร้างเดียวกันเลยครับพอเรากางออกมาเนี่ยมันก็จะได้น้ำหนักที่เบามากๆในการถ่ายภาพเชิงอาชีพบางอย่างนะครับผมมีความจำเป็นที่จะต้องใช้หน้าตัดของแสงใหญ่ๆเช่นการถ่าย prewedding ซึ่งเราจะต้องมีตัวแบบ2คนจะต้องถ่ายทั้งตัวแล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องการแสงที่นุ่มมากๆด้วยนะครับ ในกรณีอย่างนี้เนี่ยผมต้องการขนาดหน้าตัดของตัว Modify แสงนี่ใหญ่ๆเลย บางทีนะผมต้องการถึงเมตรเกือบ2เมตรเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยผมใช้ร่มขนาดประมาณเมตร80เซนติเมตรก่อนหน้านั้นเนี่ยผมใช้เป็น softbox ครับซึ่งจริงๆแล้วผมใช้ softbox แค่เมตร50เองนะแต่น้ำหนักมันเยอะมากๆเลยครับเวลาที่จะ operate งานเนี่ยใน Studio เนี่ยผมทำงานคนเดียวใช่ไหมครับมันเชื่อไหมครับว่ามันไม่สามารถที่จะ operate softbox ขนาดเมตร50ได้เพราะน้ำหนักมันเยอะมากๆแล้วเวลามันไปแขวนอยู่บนคานของ boom arm ต้องใช้ถุงทรายในการถ่วงเนี่ย เวลาจะมีการปรับตำแหน่งโยกย้ายตำแหน่งของแสงเนี่ยโอ้โหแบบ หนักครับแล้วบางทีก็เกิดอุบัติเหตุฟาดลงมาที่พื้นพาหลอดไฟร่วงลงมาเลย จนมันเกิดความเครียดเลยจนสุดท้ายผมก็เลย ตัดสินใจครับเปลี่ยนเอา softbox ออกไปเลยทั้งที่ผมรู้นะครับว่าคลื่นแสงที่ได้จาก softbox เนี่ยมันดีกว่าร่มก็จริงแต่ผมยอมแลกครับเพื่อที่จะไล่น้ำหนักของอุปกรณ์ให้มันเบาลงเพื่อให้ผมสามารถ operate Studio ทั้งระบบได้ด้วยตัวคนเดียวผมถึงยอมตัดเอา softbox ขนาดใหญ่นี้ออกไปแล้วเอาร่มเข้ามาแล้วจาก softbox ขนาดเมตร50เนี่ยพอผมเปลี่ยนเป็นร่มผมสามารถใช้ร่มได้ ขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับโดยร่มที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันขนาดประมาณสักเมตร70กว่าถ้ามันดีดตัวออกเต็มที่เนี่ยมันได้เกือบเมตร80เลยครับข้อดีข้อถัดมาก็คือตัวร่มเองเนี่ยนะครับมันให้แสงที่นุ่มมากๆตัวร่มเนี่ยนะครับมันจะให้แสงที่นุ่มเหมือน softbox เลยแล้วยิ่งว่าตัวร่มเนี่ยเราสามารถขยายหน้ากว้างได้มากกว่าเวลาทำงานจริงๆเอาเข้าจริงๆแล้วมันให้แสงที่นุ่มกว่าครับเพราะว่าเราสามารถที่จะหาร่มเนี่ยที่มีหน้าตัดใหญ่กว่า softbox ได้ง่ายกว่าด้วยครับเพราะว่าเราใช้หลักคิดที่ว่ายิ่งหน้าตัดของตัว modify แสงเนี่ยมีขนาดใหญ่เท่าไหร่เนี่ยแสงมันก็จะยิ่งนุ่มลงไปเรื่อยๆครับแล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งของการใช้ร่มในการถ่ายภาพใน Studio ก็คือการที่มันสามารถที่จะพับเก็บแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายครับเพราะว่าอุปกรณ์หลายตัวอย่างเช่นพวก softbox โดยเฉพาะ softbox กลุ่มที่เป็นสี่เหลี่ยมนะไม่ว่าจะเป็นตัว square หรือว่าตัว strip เนี่ยเวลาเรากางออกเนี่ยเวลาเราจะหุบเพื่อเคลื่อนที่เนี่ยมันค่อนข้างทำได้ยากครับหุบเสร็จเวลาไปประกอบใหม่นี่คือแบบใช้เวลานานมากแล้วบางตัวนี่คือโดยเฉพาะพวก strip นะกางยากมากๆครับเพราะว่าคานของมันต้องอาศัย แรงดีดของก้านเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ มันไม่สนุกกับการถอดประกอบเลยครับ แต่ร่มในเวลาเราหุบเนี่ยมันเหลือหน้าตัดเล็กนิดเดียวครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยมันก็จะถูกหาร 2 ลงใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวร่มเวลามันการออกเนี่ยรัศมีของมันก็จะคูณ 2 ออกไป เวลายุบลงมาเนี่ยมันก็จะเหลือเล็กนิดเดียวครับ เราสามารถที่จะสอดเข้าไปในรถเก๋งเนี่ยแล้วก็เดินทางไปทำงานได้ง่าย ๆ เลย แต่ว่า softbox บางตัวนะครับมันหุบไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องขนไปทั้งสภาพนั้นนะครับ ต้องใช้รถ SUV หรือก็รถตู้ถึงจะขนได้หมดทั้ง Studio แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวร่มเองมันก็มีข้อจำกัดหลายข้ออยู่เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูข้อจำกัดของมันครับ ข้อจำกัดข้อแรกก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับว่า ในเรื่องของคุณภาพแสงและความสะอาดของแสง โดยลักษณะของคลื่นที่ออกมาเนี่ยมันเป็นคลื่นแบบ splint ดังนั้นคุณภาพแสงที่ไปตกกระทบที่ตัวแบบเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากับพวก parabolic หรือว่าพวก softbox นะครับแต่ว่าอันนี้เราก็ต้องมาคำนึงอีกทีว่างานที่เราทำน่ะมัน take serious แค่ไหน ข้อจำกัดข้อต่อมาของการใช้ร่มในการถ่ายภาพใน Studio ก็คือ การที่ตัวหลอดไฟนะครับมันไม่สามารถเอาไปซ่อนไว้ในตัวของตัวร่มได้ทั้งหมดนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับตัว softbox เนี่ยตัว softbox เนี่ยตัวไฟเนี่ยมันจะจิ้มเข้าไปอยู่ข้างในตัวของตัว modify แสงก็คือตัว softbox ได้ทั้งตัวใช่ไหมครับทำให้มันไม่มีแสงล้นออกมา แต่ว่าตัวร่มถ่ายภาพตัวมันเองเนี่ยมันจะไม่ครอบไฟได้ทั้งหมดครับทำให้มันมีแสงบางส่วนเนี่ยที่มันเล็ดลอดเลยออกมา แล้วแสงพวกนี้นะครับเวลามันแหย่เข้ามาที่เลนส์เนี่ยมันจะทำให้เกิดการ flare ครับแล้วแสง flare ตัวนี้มันจะทำให้มีผลต่อความคมของภาพ ดังนั้นในการถ่ายภาพด้วยการใช้ร่มใน Studio เนี่ยเราจะต้องคอยระวังทิศทางของแสงให้ดีว่ามันมีแสงส่วนเกินเนี่ยสาด flare เข้ามาในเลนส์หรือเปล่า ดังนั้นมันเลยทำให้มีผลในเรื่องของการจัดตำแหน่งแสงในการถ่ายรูปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆจัดไฟแบบ splint หรือว่าแบบ Rembrandt นะครับตัวท้ายของหลอดไฟเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมา แล้วก็มีโอกาสที่แฟลชส่วนเกินเนี่ยมันจะ flare เข้าไปที่เลนส์ได้มาก แต่โชคดีอยู่อย่างว่าวงการถ่ายภาพของประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นการถ่าย prewedding หรือว่าการถ่ายงานพวกงานแฟชั่น งานโปรไฟล์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนไทยจะไม่ชอบการให้เกิดเงาเยอะในการถ่ายภาพนะครับ ส่วนใหญ่เราจะให้เกิดเงาน้อยๆแค่พอให้มีมิตินะครับ ส่วนใหญ่เราก็เลยจัดไฟแบบ loupe ซึ่งการจัดไฟแบบ loupe เนี่ยตัวไฟมันจะเอียงเข้ามาด้านหน้านะครับ มันจะทำมุมประมาณสัก 30 กว่าองศากับตัวกล้องทำให้ตัวของด้านหลังของร่มเนี่ยมันบังหลอดไฟไว้พอดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีครับ แต่ถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะมีการนิยมถ่ายแบบ splint หรือว่าถ่ายแบบ Rembrandt ค่อนข้างมาก มันจะทำให้ตัวท้ายของโคมไฟนี้โผล่แล้วก็ flare เข้าไปที่เลนส์ได้ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะใช้ร่มในการถ่ายแบบ Rembrandt หรือว่า splint ก็ต้องคอยระวังในเรื่องของแสงส่วนเกินด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่เราจะต้องเอาร่มเนี่ยไปทำ backlight ด้านหลัง หรือทำ rim light ด้านหลังเนี่ยโอกาสที่ไฟมันจะแหย่เข้าไปที่เลนส์ตรงๆเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลย เราต้องคอยชักตัวร่มเนี่ยให้ขึ้นสูงครับเพื่อที่จะหลบไม่ให้มัน flare เข้าไปที่เลนส์อันนี้จะต้องมีการวัดระยะแล้วก็ปรับมุมกันดีๆครับเป็นข้อระวังสำคัญในการถ่ายภาพด้วยร่มใน Studio เลยนะฮะ ข้อจำกัดข้อถัดมาในการใช้ร่มในการถ่ายภาพใน Studio ก็คือ มันค่อนข้างจะ modify แสงได้ค่อนข้างน้อยครับก็คือใส่อุปกรณ์เสริมได้น้อยนั่นเองเพราะว่าตัว softbox เองเนี่ยมันสามารถที่จะใส่ตัว diffuser เข้าไปได้บางทีมากกว่า 1 ชั้นก็มีนะครับ softbox บางตัวใส่ได้ 2-3 ชั้น parabolic สามารถจะใส่เป็นพวก grid ก็ได้หรือว่าใส่เป็น diffuser ก็ได้แต่ร่มมันไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะว่าตัวโครงสร้างของร่มมันบอบบางแน่ๆเลยคือใส่ grid กับร่มเนี่ยยากมากเพราะว่าตัว grid นะฮะตัว honeycomb grid ดำๆที่เป็นตาข่ายครับมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะถ้าเราเอาไปใส่กับตัวร่มเนี่ยมันก็จะทำให้ทรงของร่มเนี่ยเสียทรงเต็มที่เลยอุปกรณ์ modify แสงที่เราพอจะเพิ่มเข้าไปได้ก็คือผ้าขาว diffuser ที่จะกรองให้แสงมันนุ่มลงถึงจะใส่ก็เต็มที่ก็ใส่ได้1ชั้นก็ยังดีฮะตัวผมเองก็ใช้ระบบนี้อยู่ก็คือใช้ร่มใหญ่แล้วก็เอาผ้า diffuser นี่ใส่เข้าไปอันนี้เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของร่มครับเรา modify อุปกรณ์เสริมได้ค่อนข้างน้อยครับจากข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดที่ผมอธิบายมาข้างต้นนะครับมันก็จะพอสรุปได้แล้วว่าใครเหมาะที่จะใช้ร่มในการถ่ายภาพใน Studio ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นคนที่เพิ่งเริ่มฝึกหัดมีงบประมาณน้อยคนที่ต้องเคลื่อนที่ Studio บ่อยๆหรือว่าคนที่เป็นช่างภาพที่ต้องการทำงานคนเดียวต้องการ operate อุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเบานะครับเพราะว่าตัว softbox เองเนี่ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะการที่เราไล่อุปกรณ์ให้มันเป็นร่มเนี่ยก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะต้องยอมแลกกับคุณภาพลงมาบ้างนิดหน่อยนะครับซึ่งมันอาจจะไม่มีผลมากนักในการถ่ายภาพเชิงอาชีพบางอย่างเราไม่ต้องการคุณภาพระดับงาน fine art ทีนี้ไปดูการทำงานจริงๆกับการใช้ร่มในการถ่ายภาพใน Studio กันครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองถ่ายจริงกันดู
ทีนี้เราจะมาลองถ่ายทำกันจริงๆดูนะครับว่าจากทฤษฎีที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการจัดไฟ2ดวงด้วยร่มเนี่ยมันมีหลักคิดยังไงมันทำไมต้องทำอย่างนี้ มันเหมาะกับใครที่จะจัดแบบนี้ จากนี้ไปผมจะพาเพื่อนๆมาลองถ่ายกันจริงครับว่า ผลของการจัดไฟ2ดวงแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะทำด้วยอุปกรณ์ที่ง่ายๆแล้วก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ เราจะมาดูกันครับว่าเวลาทำงานจริงๆเนี่ยมันก็ได้ภาพที่สวยงามเหมือนกันมาเทสกันดูครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูใกล้ๆครับ มาเริ่มตรงใกล้ๆนี้ก่อน เริ่มต้นเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องใส่ใจกับร่มตัวหลังก่อนเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนแล้วส่วนใหญ่ด้วยนะครับจะไม่มีเครื่องวัดแสงเราใช้วิธีสังเกตเอาในจอ LCD ก็ได้ LCD ของกล้องข้างหลังกล้องเนี่ยนะครับด้วยการถ่ายทดสอบดูเดี๋ยวผมจะพาตั้งไฟครับ ไฟดวงหลังผมมันจะอยู่ที่กรุ๊ป C นะครับเวลาผมไปที่กรุ๊ป C แล้วลากเนี่ยเห็นไหมฮะเดี๋ยว ผมไปที่กรุ๊ป C นะ เนี่ยแล้วกดเข้าไปที่ GR เนี่ยนะครับแล้วลากกำลังไฟเนี่ยมันจะเคลื่อนไปเรื่อยๆ ทีนี้ผมจะลอง test นะครับใช้วิธีสังเกตเอาเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนไม่มีเครื่องวัดแสงครับผมก็ใช้วิธีถ่าย test ดูเลยครับ มาดูกัน ผมจะให้น้องโพสนะแล้วผมจะลอง test ดูครับ1 2นางแบบ relax ก่อนนะลูก เห็นไหมครับว่ามันมีแสงส่วนหนึ่งเกินมาที่ใบหน้าของแบบอันนั้นสาเหตุมันเกิดจากร่มไม่ได้ตำแหน่งครับ เหมือนกับร่มเนี่ยมันเลยมาอยู่ข้างหน้ามากเกินไปผมจะผลักให้ตัวร่มกลับไปอยู่ข้างหลังแล้วก็เหมือนจากกำลังไฟเนี่ยมันจะแรงไปอยู่นิดๆผมจะลดลงครับ อันดับแรกผมก็จะขยับไฟไปอยู่ด้านหลัง เพื่อซ่อนไม่ให้ตัวร่มเนี่ยมาโดนหน้าน้อง ในการ test ครั้งต่อไปผมจะ test ดูว่าแสงมันเลยมาที่หน้าน้องไหมเพราะว่าดวงหลังผมต้องการแสงแค่ ตัดตัวผมเนี่ยออกมาจากฉากแล้วก็ไหล่ของน้องเนี่ยจะต้องอยู่ในกรอบของแสงแต่มันจะต้อง ไม่มีแสงล้นมาด้านหน้านะครับเดี๋ยว test อีกทีครับ โพสท่าเดิมลูก1 2ตอนนี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแสงเนี่ยไม่เลยมาข้างหน้าแล้ว แสงทั้งหมดไปอยู่ข้างหลังแล้วแต่ขาไฟแอบเข้ามาในเฟรมนิดนึงผมก็จะไปถอยขาไฟอีกนิดนึงครับ1 2โอเคเช็ค เห็นไหมฮะตอนนี้คือแสงไม่เลยมาโดนหน้าน้องแล้วแต่ว่า กำลังข้างหลังมันยังแรงอยู่ผมก็จะไปที่กรุ๊ป 4แล้วลดกำลังลงนิดนึง นิดเดียวครับ1 2ผมว่าพอดีแล้วนะทีนี้พอไฟดวงหลังมันเข้าที่เข้าทางแล้วทีนี้เราก็จะเติมไฟดวงหน้าเข้าไปครับ ผมก็จะไปเปิด power ของดวงหน้าปึ๊บ โพสมาลูก1 2เช็คครับ สวยเลยเห็นไหมฮะกำลังไฟมันดูเกินอยู่นิดๆก็ลดลงอีกนิดนึงครับผมก็จะไปที่กรุ๊ป A กรุ๊ป A ครับแล้วก็ลดลงกึกหนึ่ง test อีกทีลูก1 2ฮะพอดีเลย ดูจากใน LCD นี่ถือว่าพอดีแล้วก็ rim light ก็สวยมากๆด้วยทีนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการถ่ายทำจริงได้เลยครับมาลองกันเลยครับ มาลูก pose มาเลยท่าเมื่อกี้ก่อนนะท่าหลังเมื่อกี้ก่อน1 2ครึ่งตัวก่อน ทีนี้เอาเต็มตัวพี่จะเอาสะโพกด้วยนะลูก1 2โอเคนิ้วมือให้เหยียดออกลูกไม่กำอย่างนี้1 2
แล้วผมย้ำตรงนี้นะครับหลักคิดสำคัญที่เราจะต้องคอยระวังก็คือการที่ร่มมันไม่สามารถที่จะซ่อนหลอดไฟไว้ได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้แสงส่วนเกินมันแหย่เข้าไปในเลนส์เวลาเพื่อนๆจะถ่ายจะต้องคอยหลบให้ดีนะครับก็คือจัดไฟหลบให้ดี มันอาจจะมีข้อจำกัดบ้างว่าเราอาจจะจัดถ่ายแบบ sprint หรือว่า Rembrandt เนี่ย ยังไงหลอดไฟมันก็ต้องโผล่แล้วก็ต้องยกตำแหน่งของหลอดไฟสูงขึ้นบ้างแล้วก็ปรับมุมมันใหม่เพื่อไม่ให้แสงส่วนเกินเนี่ยมันแหย่เข้ามาในเลนส์เพราะว่าถ้าแสงส่วนเกินแทงเข้ามาในเลนส์เนี่ยยังไงก็เกิด flare ครับเราก็จะสูญเสียความคมของภาพไปพอสมควรเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างซีเรียสครับเวลาจัดไฟเนี่ยเพื่อนๆจะต้องหลบให้ดีครับ นี่ก็เป็นหลักคิดที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับ แน่นอนว่าในการทำงานจริงๆเรามีอุปกรณ์ตัวเลือกค่อนข้างมาก หลายคนมีอุปกรณ์ทุกชนิดเลย ตัวผมเองนี่ก็เป็น Studio ที่มีอุปกรณ์ modify แสงครบทุกชนิด แล้วแต่ละชนิดเนี่ยผมมีหลายไซส์ด้วย แต่ว่าเราจะหยิบเอาร่มมาใช้เมื่อไหร่เนี่ยมันต้องดูสถานการณ์นะครับ ดูโอกาส ดูจังหวะงาน ดูลูกค้า ดูคุณภาพงานที่เราต้องการ เมื่อเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะใช้อุปกรณ์ตัวไหน เราก็ต้องเข้าใจมันแล้วก็ใช้มันให้ถูกวิธี ดังนั้นในคลิปนี้ผมจึงจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเพื่อนๆโดนบีบสถานการณ์ว่าต้องใช้ร่มเนี่ย มันก็ต้องใช้หลักคิดอย่างที่ผมอธิบายเพื่อนๆฟังมาทั้งหมดตั้งแต่ข้างต้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาหลักคิดที่ได้จากคลิปนี้ไปฝึกฝนกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพเชิงศิลปะ หรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพเชิงอาชีพ ผมเชื่อว่าความรู้ที่ได้จากคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปของเราจนจบนะครับ
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเรียนรู้การถ่ายภาพเชิงลึก ช่องของเราก็มีวิดีโอ tutorial สอนถ่ายภาพออนไลน์ พร้อมกับหนังสือ แล้วก็ action แล้วก็ไฟล์ตัวอย่าง รวมไปถึงกลุ่มเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้ามาเรียนรู้การถ่ายภาพด้วยกันได้ ตอนนี้เรามีชุดการเรียนรู้อยู่ 2 เซตนะครับ ชุดแรกก็คือ Portrait One Light Studio การเรียนรู้เซตนี้จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้พื้นฐานการถ่ายภาพใน Studio เรียนรู้การจัดไฟตั้งแต่พื้นฐาน เรียนรู้อุปกรณ์ เรียนรู้หลักการจัดไฟถ่ายภาพด้วยไฟเพียงดวงเดียว ซึ่งเป็นขั้น advance เลยนะครับ และอีกเซตหนึ่งก็คือ Life Photography ซึ่งเป็นการเรียนรู้การถ่ายภาพแนววิถีชีวิต แนววัฒนธรรม แนวสารคดี หรืองาน pictorial ซึ่งแนวนี้นะครับมันจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการสร้างงานศิลปะ เป็นงานสายประกวด หรืองานสายส่งต่างประเทศ หรือส่ง stock photo ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถดูลิงก์รายละเอียดด้านล่าง เราจะมีแอดมินคอยให้ข้อมูลเพิ่มเติม และนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ มาพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของคุณให้มุ่งสู่การเป็นมืออาชีพไปกับเราครับ